สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลนะครับทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ วันนี้นะครับกับผมจะนำท่านมาพบกับคลิปการเล่นฟุตบอลนะครับของลูกชายของกับผมคือน้องแฟ้มพิชาชาญนะครับซึ่งสังกัด ทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับ U สิบสอง ปี คลิปนี้เป็นการเล่นฟุตบอลรายการสังขวิทย์คัพนะครับครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นแมตช์ที่โดน ทีม swiftlet นะครับอะคาเดมี่ยิงนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์แต่แล้วลูกๆสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับก็ตามตีเสมอจนได้นะครับสองประตูต่อสองแล้วต้องไปตัดสินกันด้วยจุดโทษ ปรากฏว่าสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ก็สามารถชนะจุดโทษเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นเรามาดู รายชื่อผู้เล่นกันนะครับในวันนั้นว่ามีใครบ้าง รายชื่อผู้เล่นนะครับในวันนั้นก็มีนะครับน้องต้นกล้าน้องฟีโน่น้องดาเนียนน้องมาร์คน้องแฟมนะครับซึ่งเป็นลูกชายของผม น้องต้นไม้นะครับที่ผมนั่งบังอยู่นิดหนึ่งแล้วก็น้องพลอยน้องฟิล์มน้องทันและก็นายประตูคือ น้องชิวนะครับผู้รักษาประตูนะครับนะผมเรียกเป็นนายประตูประจำเลย โอเคครับเรามาดูเกมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับผม เกมการแข่งขันในวันนั้นนะครับเราสังขวิทย์นะครับอยู่ในชุดสีฟ้าสีม่วงนะครับนะกางเกงดำขวามือนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ส่วนทีม swiftlet อะคาเดมี่นะครับกางเกงสีฟ้าเสื้อสี ขาวขาวม่วงนะครับนะ โอเคครับตอนนี้ทีม swiftlet นะครับบุกจากซ้ายไปขวา เป็นฟุตบอลเจ็ดคนนะครับผมเป็นการแบ่งสายนะครับ แล้วก็ จัดกันที่สนามสังขวิทย์คิงพาวเวอร์สเตเดียมนะครับที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนของ อทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นั่นเองครับตอนนี้น้องต้นกล้าเบียดกันอยู่กับทีม swiftlet น้องแฟม ส่งไปให้น้องต้นไม้นะครับลูกออกไป น้องต้นไม้เป็น ฝ่ายส่งเข้ามานะครับ โดน swiftlet เตะออกไปอีกทีหนึ่ง เล่นกันเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นฟุตบอลแบ่งสายเจ็ดคนนะครับผม ยู สิบสอง น้องไดเนียนส่งมาน้องพอยดอดนิดนึง แล้วลูกนี้เป็นลูกฟาวนะครับ swiftlet อะคาเดมี่นะครับเป็นฝ่ายเตะลูกฟรีคิกนะครับเนื่องจากสังขวิทย์ฟาวแล้วก็เตะอย่างสวยงามนะครับโอ้โหลอดวางขาในประตูนะครับน้องชิวเข้าไปอย่างสวยงามนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วดูสิครับ เนี่ยเป็นลูกฟรีคิกนะครับนะกับผมถ่ายภาพไว้ก็อาจจะภาพ สั่นนิดหนึ่งนะครับนะเพราะต้องหมุนกล้อง และแล้วก็ลูก ตกลงพื้นนะครับเข้าวางขาน้องชิวในประตูพอดีเลยนะครับ แม้กับผมทำภาพเอ้ยทำตัวหนังสือไว้ว่าสังกวิทย์โดน swiftlet ยิงนำ ว่าจะให้คนภาคไปอยู่ทางฝั่งโน้นบังเอิญคนภาคไปอยู่ฝั่งนี้ก็ทับตัวหนังสือนิดหนึ่ง ไม่ว่ากันนะครับนะ ก็มาเริ่มเกมกันใหม่นะครับนะแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ ตัดเชือกนะครับนะถ้าใครชนะก็เข้าไปชิงชนะเลิศเลย มาชมมาเชียร์กันต่อนะครับ อืม swiftlet บุกอย่างแรงเลย น้องฟีโน่จิ้มมาน้องต้นกล้ายังได้อยู่ น้องต้นกล้า น้องฟีโน่ได้น้องฟีโน่ซัดโดนบล็อกนะครับ swiftlet บล็อกไว้ได้ สังขวิทย์เจ็ดคนแรกนะครับมีน้องต้นกล้านะครับน้องมาร์คน้องแฟ้มน้องดาเนียลน้องฟีโน่นะครับ น้องต้นไม้และก็น้องพอยนะครับผมแล้วก็นายประตูคือน้องชิว swiftlet นำแล้วนะครับนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้กำลัง ทำเกมอยู่นะครับ แต่ว่าสังกวิทย์ก็บุกอยู่นะครับนะก็เสียไปแล้วหนึ่งประตู น้องแฟ้มเข้าไปสกัดได้ไหมตรงนี้สกัดไว้ได้จิ้มมาน้องแฟ้มน้องแฟ้มล็อกหลบนิดนึงน้องแฟ้มลูกชายผมนะครับนะพาไปพาไปจิ้มไปน้องฟิโน่โอ้น้องฟิโน่ไม่เข้าจังหวะนะครับพลาดไปนิดหนึ่งเสียดายนะครับเกือบเป็นประตูตีเสมอลูกนี้ แหมเสียดายเสียดาย นะครับพลาดไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรเอาไหมครับ ต้องขอไปด้วยนะครับว่าผมเชียร์เข้าข้างทีมสังวิทย์นะครับนะเพราะว่าลูกชายผมเล่นอยู่ทีมสังวิทย์นะครับ ไม่ว่ากันนะครับนะ ตอนนี้เบียดกันอยู่ทางมุมด้านโน้น ถ้าเกิดพลาดผิดพลาดประการใดหรือผิดพลาดขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับกับผมอภินันท์นะครับคุณพ่อของน้องแฟ้ม พิชาชาญดำสีใหม่ก็ขออภัยด้วยนะครับนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะตามอักษรวิ่งด้านล่าง ที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่อง เอฟ ซี แฟ้มพิชาชาญวงเล็บ อ่า เอฟ ซี แฟ้มวงเล็บพิชาชาญดำสีใหม่นะครับ เอามาลุ้นมาเชียร์กันต่อนะครับตอนนี้ swiftlet ได้ลูกฟรีคิกและก็ปั่นไซเข้าไปอีกแล้วครับผมสองประตูต่อศูนย์แล้วดูภาพ replay ครับผม แหมทีเด็ดจริงๆเลยนะครับนะ swiftlet นี่ได้ลูกฟรีคิกเมื่อไหร่นะครับไม่ปล่อยโอกาสให้พลาดดูสิครับ น้องชิวรับปลายนิ้วเลยนะครับผม ยังไม่ถึงห้านาทีโดนไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ นะครับ อ่ะมาเริ่มกันใหม่ครับผม เกมมันแน่นอนนะครับนะเพราะว่าสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นี่เจ้าถิ่นนะครับนะคือเจ้าของสนามเป็นการจัดครั้งแรกนะครับนะสังขวิทย์ครับอ่ะน้องแฟ้มลูกชายผมส่งมาให้น้อง พลอย น้องพลอยจิ้มขึ้นมา จะให้กัปตันทีมนะครับเนี่ยเบอร์แปดเนี่ยน้องต้นกล้านะครับ น้องต้นกล้าหรือน้องซีบัตนะครับนะน้องซีบัตสุดหล่อ กัปตันทีมนี่ซัดไปแล้วหลายลูกนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ น้องฟีโน่ด้วยนะครับส่วนน้องแฟ้มลูกชายผมยังไม่ได้สักประตูเลยครับนะ <laughs> โอเคครับไม่ว่ากันนะครับว่าตามเนื้อผ้าน้องชิวฟางมานะครับ เร่งเกมเลยนะครับเพราะว่าโดนนำอยู่สองประตูต่อศูนย์และเขาก็ยังบี้เขายังบี้เขาลบอยู่โอ้โดนน้องแฟ้มสกัดไว้โอ้ น้องแฟ้มหรือเปล่าไม่ใช่น้องมาร์คครับน้องมาร์ค โอ้โดนลูกนี้ โดนใบเหลืองเลยนะครับนะเพราะว่าสกัดรุนแรงไปนิดหนึ่ง น้องพลอยรับหน้าที่ เตะขึ้นไปโดนโมงกลับมา มาติด น้องแฟ้มจิ้มมา น้อง ซีบัตมาช่วยจะส่งให้น้องฟีโน่โดน สวิฟเดสกัด สวิฟเดสกัดออกไปอีกทีหนึ่ง นะครับน้องต้นกล้าผมเรียกน้องซีบัตนะครับนะน้องซีบัตบ้างน้องต้นกล้าบ้างนะครับน้องแฟ้มก็ไปแย่งอยู่โดนสวิฟเลดได้อีกแล้วสวิฟเลด จะล็อกน้องแฟ้มหลบได้น้องแฟ้ม ล็อกนิดนึงจะจิ้ม น้องต้นกล้ามาช่วย มันนะครับนะใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผลัดกันเบียดนะน้องฟิโน่ได้อีกแล้วมองซ้ายมองขวาเพื่อนยังขึ้นมา ไม่ขึ้นมาแล้วส่งไปซ้ายน้องแฟ้มน้องแฟ้มล็อกหลบน้องแฟ้มยิงโอ้โหโดนบล็อกเสียดายลูกนี้นะครับนะ แหมไม่งั้นมีสิทธิ์ลุ้น น้องฟีโน่ได้อยู่จิ้มมาเบาไปนิดหนึ่งน้องพลอยเข้าไปช่วย น้องสวิฟเลตได้โอ้โหสวิฟเลตซัดเฉียวคานไปนิดเดียว หวาดเสียวนะครับลูกนี้ สวิฟเลตได้อยู่นะครับนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับเนี่ยส่งไม้เพื่อนอีกแล้ว น้องพลอยเข้าไปสกัด ช่วยกันกับตันทีม ยกไม้ยกมือแงนบอลนะครับนะแฮนด์บอลน้องดาเนียนนะครับ ลูกฟรีคิกนี่น่ากลัวนะครับน้องหน้าของสวิฟเลตนะครับนะลูกนี้ เสียวเหมือนกันนะครับอย่าสามประตูต่อศูนย์นะครับลำบากเลยนะครับโอ้โหน้องชิวเข้ามา ปัดไว้ได้นะครับยิงสวยนะครับนะสวิฟเลตเนี่ยลูก ลูกตั้งเตะนะครับลูก set piece นะครับนะแหมผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับนะภาษาฟุตบอลเนี่ย น้องชิวนายประตูผู้รักษาประตูนะครับของสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่เตะโด่งขึ้นมา น้องดาเนียนแต่ผมพากผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับนะเพราะผมนำมาพากทีหลังนะครับนะไปถ่ายไว้ในสนามเดี๋ยวมานั่งพากในห้องนะครับกับโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆสวิฟเลตได้อีกแล้วสวิฟเลต ยิงอีกแล้วแต่ว่าเบาไปนิดหนึ่งไม่เป็นไร ติดน้องแฟ้มลูกชายผมเจมไป ให้ น้องมาร์กนะครับลูกออกไปแล้ว swiftlet เป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ทุ่มเข้ามา swiftlet ได้อยู่เลี้ยงลบไปอ่า ไม่ฟาวนะครับเล่นกันต่อน้องฟีโน่ เห็นแล้วน้อง น้องพลอยเรียกอยู่น้องพลอยไทยทันไหมน้องพลอยทันน้องพลอยหันไปดูแล้วตรงไหมต้องต้องกล้าน้องกล้าจะจิ้มกลับไปน้องพลอยโดน swiftlet swiftlet เห็นท่าไม่ดีก็เขี่ยทิ้งออกก่อนเลยครับปลอดภัยไว้ก่อน และแล้วกรรมการดูอ๋อมีผู้บาดเจ็บนะครับ อ่ะผมตัดคลิปมา มาเริ่มกันใหม่นะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ตัดเชือกนะครับนะถ้าใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับผม นี่ก็ด้วยมารยาทนะครับส่งกลับไปให้ผู้รักษาประตู เริ่มเกมกันใหม่ครับ swiftlet ซัดเข้ามาทางด้านฝั่งซ้ายน้องวิโนเข้าไปแย่งอยู่ swiftlet ส่งขึ้นมาครูนันแพนกล้องไม่ทันน้องดาเนียลก็ไปช่วยอยู่ น้อง อ่า ใครมงเมื่อกี้น้องแฟ้มนะครับนะมงกลับไปทางฝั่งเองชักหวาดเสียวเหมือนกันนะครับนะเมื่อกี้ <laughs> ต้องแฟ้มหันหน้าไปด้านทางด้านประตูตัวเองมงกลับไปฝั่งตัวเองเลย ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับสนามเล็กๆนะครับนะอะไรก็เป็นไปได้นะครับนะถ้าเฉียวเฉียวหน้าประตูนี่หวาดเสียวนะครับ swiftlet ทุ่มไกลก็มาเลยนะครับโดนน้องพลอยมงไว้ได้ และน้องสีบัตเตะโด่งขึ้นมา น้องดาเนียลเข้าไปแย่งอยู่ swiftlet ซัดยาวขึ้นมา swiftlet หลบ น้อง ไปช่วยกันไว้ได้น้องวีโน่ อ่ะวิ่งใบบี้เลยนะครับน้องแฟบน้องวีโน่ช่วยโอ้โหเดี๋ยวเบอร์สามสองนี่ลีลาแปรเปล่าใช้ได้เลยนะครับของ swiftlet และแล้วลูกก็ออกไปนะครับรอด้วยนะครับเบอร์สามสองเนี่ย ทุ่มเข้าไปหน้าประตูโอ้โหไม่ทันเห็นหวาดเสียวอีกแล้วนะครับหน้าประตูสังเวชเกือบเป็นลูกที่สาม น้องแฟมพาลูกไปน้องแฟมพาลูกไปทางขวาขวาพาลูกไปอ่าแล้วแล้วก็โดนจิ้มออกไป สังเวชเป็นฝ่ายทุ่มครับ จิ้มมาให้น้องมักน้องมักซัดโอ้โหผู้รักษาประตูรับไว้ได้ ได้มีสิทธิ์ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับลูกนั้น อ่าแล้วแล้วเป็นยังไงครับ ได้ลูกเตะมุมอีกลูกหนึ่งโดย ใครครับเนี่ย ขอไปด้วยนะครับมองไม่ชัดนะครับน้องสีบัตวิ่งไปแล้วน้องฟีโน่น้องฟีโน่ทันไหมแหมกูนันก็แพนไปไม่ทันอาลูกออกไปแล้วครับ และแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับผมมาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับนะครึ่งละสิบนาทีนะครับ ในฟุตบอลสังขวิทย์ครับครั้งที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับในชุดสีม่วง บุกจากขวาไปซ้ายเป็นเจ้าถิ่นนะครับนะ เป็น สังขวิทย์นะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้นะครับแล้วก็ซ้อมอยู่ที่สนามแห่งนี้เป็นการจัดครั้งแรกนะครับ น้องฟีโน่ ได้บอลส่งมาให้น้องแฟ้มปนเปลี่ยนกันอยู่ตอนนี้สังขวิทย์บุกจากซ้ายไปขวาเลยครับสังขวิทย์ซัดโอ้โหเฉียวหน้าประตูไปนิดนึง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นครึ่งหลังแล้วนะครับนะสังขวิทย์ในชุดสีเสื้อสีม่วงกางเกงสีดำบุกจากซ้ายไปขวาแล้ว swiftlet นะครับกางเกงสีฟ้าบุกจากขวาไปซ้ายน้องฟีโน่ได้ลูก ได้ swiftlet ได้ลกหลบ น้องไดเนียลจะมาช่วยลื่นล้มน้องไดเนียลได้ลูก โดนสกัดมาได้ น้อง ต้นกล้าวิ่งไล่อยู่น้องฟีโน่ สกัดออกไปเลย swiftlet เป็นฝ่ายทุ่มครับตอนนี้สังวิทย์ยังตามอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อสอง น้องต้นกล้าโมงขึ้นมา น้องแฟ้มหันไปดูทางด้านฝั่งซ้ายนะครับน้องมาร์กไปแล้วน้องมาร์กทันไหมน้องมาร์กยังทันอยู่ส่งกลับมาให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มจิ้มไปให้น้องฟีโน่น้องพลอยน้องพลอยซัดโอ้เฉียวหน้าประตูไปนิดเดียวนะครับ น้องไดเนียนอยู่ด้านหน้าตรงนั้นไม่ทัน พลาดจังหวะทำประตูไปอ่ะมาเริ่มกันไปครับ ยังมีโอกาส มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับนะว่าสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่หรือสังขวิทย์เด็กรับฝันเดิม จะสามารถทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศหรือเปล่านะครับแต่ผม พาดหัวไว้ข้างหน้าแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่เป็นการไลฟ์สดนะครับก็รู้ ผลแล้วนะครับนะว่า สังขวิทย์ตามตีเสมอได้ดูสิครับมาลุ้นมาเชียร์ตีเสมอได้อย่างไร สุดมันนะครับ ตอนนี้ยังสองศูนย์อยู่ นี่ swiftlet เตะเข้ามา น้องชิวรีบทำเกมเลยนะครับส่งมา ถึงใครครับน้องแฟมหรือเปล่าส่งมาให้น้องมาร์คทางฝั่งซ้าย น้องดาเนียนอ๋อน้องแฟมนะครับ จะส่งให้น้องมาร์คโดน swiftlet มงไม่ได้เบียดกันอยู่ที่มุมธง แล้วได้ฝั่งไหนครับน่าจะได้ฝั่งสังวิทย์เป็นฝ่ายทุ่ม เอาเป็นฝ่ายเตะมุมนะครับโดยน้องมาร์คนะครับผม น้องแฟมอยู่ใกล้ๆอ่ะส่งมาให้น้องแฟมใกล้ๆส่งเคลียร์กลับไปน้องมาร์คน้องมาร์คผ่านมาหน้าประตู swiftlet สกัดออกไปได้ แหมตรงนั้นนะทางน้องดาเนียลจิ้มโดนนี่มีสิทธิ์ลุ้นประตูน้องฟีโน่เข้าไปช่วยน้องฟีโน่ได้ลูกน้องฟีโน่ซัดโอ้โหกรรมการมาบังพอดีครับแหมไล่ตามขึ้นมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสอง นี่นะครับลูกคลุกคลิกกันอยู่ตรงโน้นนะครับมองเห็นไม่ค่อยชัดนี่ดูภาพ replay อีกทีหนึ่งนะครับนะ นี่น่าจะเป็น น้องพลอยหรือเปล่านะครับนะใช้เท้าแย่ แล้วมาถึงน้องฟีโน่ตรงนั้นนะครับน้องฟีโน่นี่สุดยอดของ ไหวพริบเลยนะครับนะ สัญชาตญาณของการทำประตูนี่สุดยอดนะครับน้องฟีโน่นี่ ทัวร์นาเมนต์นี่ยิงไปเกือบสิบลูกนะครับ สุดยอดยิงไปแล้วดูภาพ replay นะครับนี่ผู้รักษาประตู ปัดแล้วก็ลูกมันแรงนะครับนะเข้าตรงตาข่ายแหม ตรงนี้ผมก็ไปตั้งกล้องตรงกรรมการพอดี แต่โน่นแล้วเห็นแล้วนะครับนะลูกตรงตาข่ายทำให้สังกวิทย์ไล่ตาม swiftlet ขึ้นมานะครับนะหนึ่งประตูต่อสองนี่ใส่เชื่อใส่ชื่อน้องฟีโน่ ผมนั่งบังพอดีปกติจะทำภาพ นะครับคนภาคไว้ฝั่งขวามือมาอยู่ฝั่งซ้ายบังตัวอักษรพอดีเลย ถ้าเลื่อนไม่เลื่อนได้นะครับนะแต่หันหน้าไปฝั่งโน้นนะครับมันก็เลยไม่รู้ว่าดูใครนะครับหันหน้าไปฝั่งโน้น มาเริ่มกันใหม่ครับยังเหลืออีกลูกหนึ่ง swiftlet เปิดแล้วน้องชิวขึ้นมาเตะยาวไปเลย ผู้รักษาประตูของ swiftlet ได้ลูก ตั้งเตะขึ้นมาจากเส้นประตู เตะยาวขึ้นมาเลยนะครับ ถึงน้องชิวเลย น้องชิวจะคว้างมาให้น้องฟีโน่หรือเปล่าเบอร์สิบหก ผู้ทำประตูเมื่อกี้เตะโด่งไปหน้าประตูเลยแล้วก็ลุ่นรู้เฉียวเกือบเสียบมุมเข้าไปเหมือนกันลูกนี้ ผู้รักษาประตู swiftlet เตะขึ้นมาอีกนะครับ น้องดาเนียนเข้าไปแย่งเออน้องฟีโน่เราครับ ขออภัยด้วยนะครับนะถ้าภาคผิดคนน่าจะเป็นน้องดาเนียน มาถึงน้องเอ้น้องดาเนียนอยู่ฝั่งนี้โทษทีครับ ไม่ทัน สกัดออกไป น้องต้นกล้าเป็นฝ่ายทุ่มน้องต้นกล้าทุ่มมาไอ้น้องเวโน่น้องเวโน่แปะโอ้โห กองหลังวงออกมาได้ลูกนี้ก็ได้ลุ้นได้เชียร์นะครับ น่าจะเป็นอ่า น้อง มาถึงน้องดาเนียลน้องดาเนียลตรงไปให้น้องน้องน้อง น้องต้นกล้าน้องกล้าได้ส่งไปให้น้องฟีโน่น้องฟีโน่ได้น้องฟีโน่ซัดโอ้ ไม่เต็มข้อเฉียวประตูไปนิดเดียว น่าจะเป็นน้องฟิล์มนะครับนะสูงสูงด้านฝั่งซ้ายมาแต่น้องมาร์กแล้ว น้อง ต้นกล้ามาถึงน้องแฟมน้องแฟมส่งให้น้องฟีโน่น้องฟีโน่ซัดโอ้ติดอีกแล้วน้องฟีโน่ซัดซ้ำโอ้ ผมภาคลิ้นพันเลยนะครับมาดูภาพ replay กันอีกทีหนึ่งน้องแฟม เขี่ยมาให้น้องฟีโน่นะครับน้องฟีโน่ซัดเต็มข้อนะครับแล้วก็ไปโดน กองหลังนะครับของ swiftlet สกัดไว้ได้ก่อนถึงผู้รักษาประตูแล้วลูกมันมาตรงมาถึงน้องฟีโน่อีกเช่นเคยนะครับตรงนั้น swiftlet ยืนประกบอยู่สองคนแต่น้องฟีโน่ด้วยสัญชาตญาณเตะสวนตูมเดียวนะครับโอ้โหดูลูกพุ่งทะยานเลยครับนะผู้รักษาประตูลุกขึ้นไม่ทัน เสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามทำให้สังวิทย์นะครับไล่ตีเสมอ swiftlet อย่างสุดมันนะครับสองประตูต่อสองยังไม่หมดเวลา นะครับผม นี่แหละครับนะเขาบอกแล้วว่าลูกกลมๆนะครับนะ อะไรก็เป็นไปได้นะครับขอให้ใจสู้นะครับนะ ถูกนำสองประตูต่อศูนย์ไล่ตีเสมอแล้วโดยเฉพาะผลงานของ น้องฟีโน่นะครับสุริ วีรพัฒน์สุริยนต์ นะครับนี่ถ้ามี รางวัลดาราซันโวนะครับนะต้องได้น้องฟีโน่แน่นอนนะครับเนี่ย ยิงไปทัวร์นาเมนต์นี้เกือบสิบลูกนะครับ ตอนนี้บรรยากาศไม่ตึงเครียดเท่าไหร่นะครับนะถ้าหมดเวลาก็ไปลุ้นกันในจุดโทษ ใจหายใจคว่ำนะครับนะ โอ้ลูกนี้ก็เกือบเป็นประตูขึ้นนำอีกแล้วนะครับ swiftlet อ้าวน้องชิว ตามนะโอ้มีผู้บาดเจ็บอยู่นะครับกรรมการเลยบอกว่า น้องชิวด้วยมารยาทนะครับขว้างลูกออกไปก่อน แล้วก็นำมาเตะใหม่อีกทีหนึ่งโด่งขึ้นมาหน้าประตูเลยระวังให้ดีนะครับดาวลูกโด่งอย่างนี้ถ้าเกิดไปโดนใครสักคนหนึ่งถือว่าเป็นประตูได้นะครับ กองหลัง พอลูกโด่งนั้นเป็นประตูได้เลยนะครับนะถึงไม่สัมผัสใครก็นะครับแต่ถ้าเป็นลูกฟรีคิกนะครับนะหรือลูกตั้ง ตั้งเปิดจากเส้นกลางสนามนะครับนะต้องสองจังหวะนะครับนะถึงจะเป็นประตู โอเคครับมาลุ้นมาเชียร์กันต่อครับน้องแฟ้มลูกชายผมได้ลูกดูนะครับ ส่งกลับมาให้น้องน่าจะเป็น น้องฟิล์มหรือเปล่าครับเนี่ยตัวอยู่โอ้โหยิงไปไปติดหน้าต่าง ตัวสูงๆน่าจะเป็นน้องฟิล์มนะครับนะ swiftlet ได้ลูกโยติดน้องแฟ้ม swiftlet ได้น้องแฟ้มก็มาแย่งติดน้องต้นกล้าน้องกล้าหลบไว้ swiftlet ได้อีกทีหนึ่ง swiftlet ได้อีกแล้ว swiftlet ซัดโดน น้องแฟ้มบล็อกไว้ได้ ได้ลูก corner เปล่าครับ swiftlet ได้ลูก corner นะครับ swiftlet เตะขึ้นมาน้องชิวรับอ่าแล้วลูกออกหลังไปเตะมาอีกทีหนึ่ง swiftlet เตะลูก corner เบาๆผ่านหน้าประตูไม่โดนใคร ลูกออกไป น้องดาเนียนวิ่งมา ทุ่มให้น้องฟีโน่น้องฟีโน่ จะจิ้มไปฝั่ง ซ้ายน้องฟิล์มเข้ามา ไม่ทันลูกออกไปแล้ว swiftlet ส่งขึ้นมา เตะน้องต้นกล้า swiftlet ยิงอีกทีนะโอ้ว่าเสียลูกนี้โอ้ น้อง ต้นกล้านะครับกับตันเทนเข้าไปสกัดไว้ได้แหมลูกนี้เกือบนะครับนะเกือบโดนนำอีกแล้วนะครับ swiftlet ทุ่มเข้ามา โดนสังวิทย์สกัดไว้ได้ swiftlet ทุ่มใหม่อีกทีหนึ่ง ทุ่มใหม่อีกทีหนึ่ง โดนสกัดอีกทีหนึ่ง swiftlet ได้ทุ่มอีก ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนะเพราะเวลา กลางคืนตอนนั้นนะครับประมาณสองทุ่มแล้วนะครับนะ สองทุ่มสองทุ่มกว่าแล้ว เตะโด่งขึ้นมาน้องชิวผู้รักษาประตูปัดไว้ได้ ลูกยังป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูสังวิทย์โอ้แล้วน้องชิวก็ รับไว้ได้อย่างสวยงาม น้องชิวเตะโด่งขึ้นมาเลยครับ มาถึงหน้าประตูสวิฟเลตน้องฟีโน่น้องฟีโน่ทำไงน้องฟีโน่เบียดกันอยู่แล้วก็ ผู้รักษาประตูสวิฟเลตรับไว้ได้ เตะโด่งขึ้นมา น้องแฟมได้อยู่ส่งให้น้องดาเนียนน้องดาเนียนหลบนิดนึงน้องดาเนียนล็อกสวยงามจิ้มไปน้องฟีโน่น้องฟีโน่หลบน้องฟีโน่ซัดโอ้ ลูกนี้ก็ได้ลุ้นได้เชียร์นะครับแหมเกือบขึ้นนำเหมือนกันอ้าวและแล้วก็ ผมขึ้นตัวอักษรมาว่าจบเกมแล้วนะครับผมจบเกมในเวลานะครับสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่เสมอกับ swiftlet อะคาเดมี่นะครับ สองศูนย์ นะครับขอบคุณครับนะครับที่ติดตามช่องนะครับน้องแฟมช่องลูกใจผมนะครับ เอฟ ซี แฟมพิชาชาญนำสีใหม่แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ